วันนี้จันเจ้าเมืองช้างก็พาพี่ๆมาผสมดินกันนะคะ ผสมดินปลูกอะไร เราจะปลูกหอมบั่วเลยนั่นเองค่ะ มีพี่ๆถามกันมานะคะ สัดส่วนการผสมดินปลูกหอมบั่วเลย ที่จะปลูกลงในตะกร้านะคะ ต้องผสมดินผสมปุ๋ยในปริมาณสัดส่วนเท่าไหร่ เดี๋ยวจันเจ้าจะมาสาธิตให้ดูนะคะ การผสมดินปลูกในหนึ่งตะกร้าค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือดินร่วน 1 ครุค่ะ ตามด้วยขี้รำพวนนะคะ 2 ครุค่ะ หรือพี่ๆจะใช้แกลบดิบแกลบดำก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอก 1 ครุนะคะ เราก็เทผสมกันแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการคลุกเคล้านะคะ ผสมปุ๋ยผสมดินให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ผสมกันไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ สับๆกันไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำตะกร้ามาได้เลยค่ะ ตะกร้าที่จันเจ้าใช้คือตะกร้าเบอร์ 65 นิ้วนะคะ หลังจากได้ตะกร้ามาแล้วนะคะ เราทำการรองพื้นด้วยฟางก่อนนะคะ ฟางนะคะจะช่วยเก็บความชื้นค่ะ และอีกอย่างก็คือเพื่อเป็นการไม่หนักดินด้วยนะคะ จากนั้นก็นำดินเปล่านะคะ ที่ยังไม่ผสมมาเท 1 ครุนะคะ กดให้แน่น ๆ ลงไปค่ะ จากนั้นก็นำดินที่เราผสมเรียบร้อยแล้วมาใส่ในตะกร้าค่ะ ใส่ให้เต็มตะกร้าเลยนะคะ ดินที่เราผสมนะคะ ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะคะ สามารถใช้ได้ 2 ตะกร้าเลยค่ะ ใส่ให้เต็มตะกร้าแล้วก็ปลูกได้เลยค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ